ขุมทรัพย์พญานาคเด้อ
เอาอ่ะ เอออันนี้มอบให้อีกอ่าพี่เขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะแต่
นะมอบให้เด้อนะช่วยช่วย ผมได้แต่เราให้ด้วยใจฮะ
เรา ให้ด้วยใจ แล้วพี่คนนี้อาจจะว่าถ้าหวยพี่เขาเข้ามาเต็มๆเราจะตามหาพี่เขาที่ไหนได้
อืม
เราก็อาจจะไม่ทราบ เพราะว่าพี่เขาเดินทางไปเรื่อยๆ
อืมเดินทางไปเรื่อยจะ
นะครับในส่วนนี้ก็อาจจะไม่โชคอ่าโชคดีจะกลับแล้วใช่ไหม
จะกลับแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้
จะไปแล้วเนาะเออโอเค
จะไปแล้วเอาลองลองปั้นดู
นะครับ
ค่ำไหนนอนนั่นใช่ไหมเนี่ย แล้วเราก็ช่วยพวกอ่าอาหารนะครับ
ในส่วนนี้นะครับก็ขอบคุณครับ
ในเสบียงอาหาร โอ้โห
อืม
โอ้ นะ มีกรดด้วยนะครับโอ้โหเนี่ย ที่นอนนะครับค่ำไหนนอนนั่นนะครับ มาจากสารคามนะคุณผู้ชมนะ ฝันว่านางฟ้าให้มาหานะนะครับคุณผู้ชมครับอืม
ไหนนี่บอกตัวเลขตัวเลขที่เขาได้มาใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อย
อืมมักตัวใดก็เลือกซื้อเอาเลือกเรียนเอาครับถ้าเรียนเบิร์ดนี่ก็โอ้เบิร์ดหลายเลย
โอ้เด่นด้วยมี
มันนอนนะครับ
มัก
เด่นด้วย
ขอบคุณครับ
เออมักตัวไหนก็เอาไปนะครับ
มีเด่นด้วย
ตอนนี้เน้นเด้อนี่นกขี่ใส่
มักเอาตัวไหนก็ไป
ไหนตัวไหนเน้นๆให้ผม
สองเจ็ดสามเน้นเด้อสองเจ็ดสามนกขี่ใส่
นกขี่ใส่พร้อมตอนนี้นะ
ผมว่าง นี่บอลเน้นๆโอ้เน้นๆเลย
สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสาม
ชอบตัวไหนสุดๆโอ้ชอบตัวนี้โอ้
พูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเลขมาดูตัวเลข
โอ้โหสุดยอด
แต่เขียนตัวเลขสวยมากครับ
อันนี้เดี๋ยวผม อันนี้ผมให้นะครับผมให้เป็นค่า กินค่าอยู่นะครับตัวเลข ตัวเลขก็
สาธุ
ออกจริงๆนกขี้ใส่ว่า
สามหนึ่งสามสอง
สองสามเจ็ดออกแน่นอน
แปดหกสองนะครับ
นกขี้ใส่
นี่นะอ้าวผมให้
ว้า วตรงเป้าเลยเห็นไหมนี่นกขี้ใส่
นะครับเอ่ อผมให้
นี่ครับ
สาธุ
น้ำใจนะครับให้น้ำใจนะ
ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีให้น้ำใจ
จาก
เอ่อให้
ผู้ใหญ่ใจดี
จากจากจากอะไรจากอะไร
จากช่องซับอีสานนะครับ
ซับอีสานนะครับซับอีสานนะครับ
นะครับ
อ่าดูนะครับพี่ตุ๊กไก่นะฮะนกขี้ใส่ตรงสองเจ็ดสามนะฮะสองเจ็ดสามนี่ไม่แน่นะฮะ
แบ่งปันกันแบ่งปันกัน
สองเจ็ดสามที่นกนกถ่ายลงมาเลยเห็นไหมสองเจ็ดสาม
คุณพี่ชื่ออะไรนะ
ไหนไหนคุณสำลีคุณสำลีเอาพูดให้ผมหน่อยพูดให้ผมหน่อย
อ่านชื่อนะ
นี่ไง
เลขเลขอะไรครับเลขอะไรครับ
นี่ไงสองเจ็ดสามนกถ่ายใส่เลยเห็นไหมนี่เขียน
นกถ่ายใส่เลย
ตัวนี้ใบขอเขต
สองเจ็ดสามเลยโอ้ถ่ายใส่ตรงสองเจ็ดสามเลยนะครับสองเจ็ดสามแล้วก็สองหกแปดนะครับ
นั่งรถมาเจ็ดวัน ปั่นจักรยานมาด้วยใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดูพี่พี่ต้องดูที่จุดนี่จุดที่นก
ไหนดูจุดไหน
นกนกขี้ใส่นกขี้ใส่
โอ้นกที่ใส่ด้วยนี่
นี่ตรงนี้เลยเห็นไหมนี่
ต้องโฟกัสเข้าไปตรงนี้เอา
ต้องโฟกัสด้วยนี่นี่ตรงสองเจ็ดสามสาธุสาธุสาธุ
สองเจ็ดสามเลยสาธุสาธุสาธุ
หันหน้าทางนี้สิ
โอ้ย
นกเป็นอะไรครับนกนกเนี่ย้
โอ ยเนาะ
นกกระเจ็ดใช่ไหมครับนกกระเจ็ด
นกกระเจ็ดว้า
ออกแน่นอนเลย
ใช่
ออกแน่นอนนะ
เออมั่นใจมาก
มั่นใจจริ มั่นใจจริง
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
นกขี่ใส่พอดีเลยมองที่เขียนให้เห็นพอนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใจจริง
ตรงวงให้ด้วยนะฮะข้างล่างห้าเจ็ดนกขี้ใส่
มาจาก สารคามปัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค
โอเคก็ขอบคุณพี่ที่เขาเดินทางอุตส่าห์มาแบ่งโชคเราไกลนะ
ร้อยเอ็ดเหรอ
ฮะ
ตัดไปจาก
เป็นกี่ร้อยกิโลไปรู้นะมาก็ในส่วนนี้ก็หลาย
แต่นกตัวนกนก
สารคาม
โอ้มาจากสารคาม
ดูจักรยานไม่น่าจะปันถึงเนาะ
อ่ะถือให้หน่อย
มาแบ่งปันโชค
สารคาม เจ็ดมือบ่
จากสารคามเจ็ดวันเต็มเต็มเจ็ดวันเต็ม
เจ็ดวันโอ้โห
วันเต็มเต็ม
เต็ม
สองเจ็ดสาม
ขี่จักรยานมา
เจ็ด สองเจ็ดเจ็ด
อ้าว
นี่จักรยานแก
เลขในนี่ก็มีด้วยเนี่ย
ไหนดูนะโอ้เนาะ
อ่าแล้วมันตัวเลขมันจะเยอะไปครับผม
โอ้มันจะเยอะไปเอาแต่ตัวนี้พอนะครับ
เขาที่เขียนให้นี่เด้อพอดีไปพอดีพูดเสร็จนะฮะนกขี่ไส้นกไก่ถ่ายใส่พอดีนี่ก็คือตรงที่สองเจ็ดสามเนาะจุดนี้เลย ใช่ไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะฮะ
ก็ขอบคุณพี่
แทนที่จะถูกหัวท่านวรพันธ์กลับไม่ถูก
ที่อะไรนะ
เดี๋ยวขอขอถ่ายหน่อยหน่อยนึง
อืม
โอเค
แล้วจะเดินทางไปไหนต่อครับ
สาธุ
เดินทางไปไหน
โอ้ให้แล้วครับให้แล้วครับให้แล้วครับ
จะกลับวันนี้บ่
ป้า
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
อ๋อแล้วก็จะกลับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบ่งปันเอาโชคมาให้ถึงที่เนาะสำหรับตัวเลขนางฟ้าคุณพี่เขาก็จะเดินทางต่อ
ฝัน ฝันฝันฝันนางฟ้าไปหาใช่ไหม
นะครับก็จะเดินทางต่อไป
ฝันว่านางฟ้าไปหาบ่
หานะครับ
ก็ปั่นไปจักรยานเป็นคนสู้ชีวิต
อืมฝันว่านางฟ้าไปหาแล้วก็มาตามนางฟ้านะครับ
คนสู้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มาร่วมงาน
ในส่วนผู้ใหญ่ใจดีก็สนับสนุนการเดินทางให้คนละร้อยสองร้อยเนี่ยมาแบ่งปัน
นางฟ้านะครับคุณผู้ชมครับ ครับ
เข้าฝันนะครับ
ชอบตัวไหนสุดๆนะครับ
สุดๆโอ้ชอบตัวนี้โอ้
พูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเลขไปดูตัวเลข
โอ้โหสุดยอด
แต่เขียนตัวเลข
อันนี้เดี๋ยวผม
โอ้
ไว้สวยมากครับ
อันนี้ผมให้นะครับผมให้เป็นค่า กินค่าอยู่นะครับตัวเลข ตัวเลขก็
สาธุ
ออกจริงๆนกขี้ใส่ว่า
สามหนึ่งสามสอง
สองสามเจ็ดออกแน่นอน
แปดหกสองนะครับ
นกขี้ใส่ว้า
นี่นะอ้าวผมให้
วตรงเป้าเลยเห็นไหมนี่นกขี้ใส่
นะครับเอ อผมให้
นี่ครับ
สาธุ
น้ำใจนะครับให้น้ำใจนะ
ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีให้น้ำใจ
จาก
เอ่อให้
ผู้ใหญ่ใจดี
จากจากจากอะไรจากอะไร
จากช่องซับอีสานนะครับ
ซับอีสานนะครับซับอีสานนะครับ
นะครับ
อ่าดูนะฮะพี่ตุ๊กไก่นะฮะนกขี้ใส่ตรงสองเจ็ดสามนะฮะสองเจ็ดสามนี่ไม่แน่นะฮะ
แบ่งปันกันแบ่งปันกัน
สองเจ็ดสามที่นกนกถ่ายลงมาเลยเห็นสองเจ็ดสาม
คุณพี่ชื่ออะไรนะ
ไหนไหนคุณสำลีคุณสำลีเอาพูดให้ผมหน่อยพูดให้ผมหน่อยเลข
อ่านชื่อนะ
นี่ไง
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
นี่ไงสองเจ็ดสามนกถ่ายใส่เลยเห็นไหมนี่เขียน
นกถ่ายใส่เลย
อันตัวนี้ใบขอฉีกตัวนี้ให้ด้วย
สองเจ็ดสามเลยโอ้ถ่ายใส่ตรงสองเจ็ดสาม
ใบเดียวหักเดี๋ยวผมเขียน
นี่ครับนั่ง
เลยนะครับสอง
ให้คุณ
รถมาเจ็ดวัน
เจ็ดสามแล้วก็สองหกแปดนะครับ
ปั่นจักรยานมาด้วยใจ
ไปใช่ไปใช่ดูดูพี่พี่ต้องดูที่จุดนี่จุดที่นก
ไหนดูตัวจุดไหน
นกนกขี้ใส่นกขี้ใส่
โอ้นกที่ใส่ด้วยนี่
นี่ตรงนี้เลยเห็นไหมนี่
ต้องโฟกัสเข้าไปตรงนี้อ๋อ
ต้องโฟกัสด้วยนี่นี่ตรงสองเจ็ดสามสาธุสาธุสาธุ
สองเจ็ดสามเลยสาธุสาธุสาธุ
หันหน้าทางนี้สิ
โอ
นกเป็นอะไรครับ
้ย
โอ
นกนกเนี่ย้
ยเนาะ
นกกับเจ็ดใช่ไหมครับนกกับเจ็ด
นกกระเจ็ดว้า
ถ้าออกแน่นอนเลย ออกแน่นอนนะ
เออมั่นใจมาก
มั่นใจจริงๆมั่นใจจริง
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
นกขี่ใส่พอดีเลยมองที่เขียนให้เห็นพอนี่
มั่นใจจริงๆนะครับมั่นใจจริง
ตรงวงให้ด้วยนะฮะข้างล่างห้าเจ็ดนกขี้ใส่
มาจาก สารคามปัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค
โอเคก็ขอบคุณพี่ที่เขาเดินทางอุตส่าห์มาแบ่งโชคเราไกลนะ
ร้อยเอ็ดเหรอ
ฮะ
ตัดไปจาก
เป็นกี่ร้อยกิโลไปรู้นะมาก็ในส่วนนี้ก็หลายหลาย
แต่นกตัวนกนก
สารคาม
โอ้มาจากสารคาม
อ่ะถือให้หน่อย
ดูจักรยานไม่น่าจะปันถึงเนาะสารคาม
มาแบ่งปันโชค
เจ็ดมือบ่
จากสารคามเจ็ดวันเต็มเต็มเจ็ดวันเต็ม
เจ็ดวันโอ้โห
วันเต็มเต็ม
เต็ม
สองเจ็ดสาม
ขี่จักรยานมา
เจ็ด สองเจ็ดเจ็ด
อ้าว
นี่จักรยานแก
เลขในนี่ก็มีด้วยเนี่ย
ไหนดูนะโอ้โห
อ่าแล้วมันตัวเลขมันจะเยอะไปครับผม
โอ้มันจะเยอะไปเอาแต่ตัวนี้พอนะครับ
เขาที่เขียนให้นี่เด้อพอดีไปพอดีพูดเสร็จนะฮะนกขี่ไส้นกไอ้ถ่ายใส่พอดีนี่ก็คือตรงที่สองเจ็ดสามเนาะจุดนี้เลย ใช่ไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะฮะ
ก็ขอบคุณพี่
แทนที่จะถูกหัวท่านวรพันธ์กลับไม่ถูก
ที่อะไรนะ
เดี๋ยวขอขอถ่ายหน่อยหน่อยนึง
อืม
โอเค
แล้วจะเดินทางไปไหนต่อครับ
สาธุ
เดินทางไปไหน
โอ้ให้แล้วครับให้แล้วครับให้แล้วครับ
จะกลับวันนี้บ่
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
อ๋อแล้วก็จะกลับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบ่งปันเอาโชคมาให้ถึงที่เนาะสำหรับตัวเลขนางฟ้าคุณพี่เขาก็จะเดินทางต่อ
ฝัน ฝันฝันฝันนางฟ้าไปหาใช่ไหม
นะครับก็จะเดินทางต่อไป
ฝันว่านางฟ้าไปหาบ่
ไปหานะครับฝันว่านางฟ้าไปหานะครับ
ชอบปั่นไปจักรยานเป็นคนสู้ชีวิต
อืมฝันว่านางฟ้าไปหาแล้วก็มาตามนางฟ้านะครับ
คนสู้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มาร่วมงาน
ในส่วนผู้ใหญ่ใจดีก็สนับสนุนการเดินทางให้คนละร้อยสองร้อยเนี่ยมาแบ่ง
นางฟ้านะครับคุณผู้ชมครับ ครับ พี่ที่มาจากสำโรงทาบอีกนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้คุณผู้ชมชมไม่หมดเลยนะครับ ตัวเลขนะครับ ก็ส่วนอื่นส่วนหนึ่งผมก็ไลฟ์สดรอบหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ไลฟ์สดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะถ่ายอ่า ทำเป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ นี่คือบรรยากาศที่ แม่นางฟ้าหลักกิโลนะครับคุณผู้ชมครับแม่นางฟ้าหลักกิโลเนาะ ครับคุณผู้ชมนะครับ ส่วนเลขของพี่ระนะครับ เลขของพีระที่ได้ก็คือนี่นะสิบหกนะครับกยนะครับ สามแปดห้านะครับ เลขพีระนะครับสามแปดห้านะครับคุณผู้ชมสามแปดห้าแล้วก็เลขก็ขึ้น นับอ่าแก้มแก้มซ้ายของ อ่าคุณพี่ผู้หญิงนะครับนะก็ แก้มซ้ายของคุณพี่ผู้หญิงก็ขึ้นเจ็ด หกสามนะครับขึ้นเจ็ดหกสามนะครับคุณผู้ชมขึ้นเจ็ดหกสามเด้อนะครับ ก็ติดตามนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูตัวเลขนะครับเดี๋ยวไปถามดูลอตเตอรี่มีเหลือบ้างหรือเปล่านะครับ ลอตเตอรี่น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณระบอกตัวเลข ซื้อตัวไหนอันนี้ซื้อตัวไหนพี่
เขามาบนเอานะเดี๋ยวเขาว่าจะเป็นเลขใบ
อันนี้เลขตัวไหนเอ่ย เลขตัวไหน
แปดห้า
แปดห้า
แปดห้าห้าแปด
ยังเหลือ
จะยังเหลือ
ยังเหลือใบหนึ่ง
จ้ะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเอาเลยก็ได้นะ ซื้อญาติที่เราแปดห้า
ห้าแปดก็มี
ห้าแปด
ห้าแปดก็ยังอยู่
แปดห้าห้าแปด วันนี้ห้าแปดสามแปด สามแปดห้า อืมสามแปดห้าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ สามแปด แปดห้าอันนี้ก็ ห้าแปดโอ้กลับกันใช่ไหม อ๋อกลับกัน ในส่วนของแปดแปดห้าหมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมคุณพี่
จ้ะแปดห้าหมดแล้ว
หมด
เกลี้ยงเลย
หมดเลยใช่ไหม
จ้ะแปดห้าหมดหมดทุกแผงแล้ว
เจ้าเจ้าเดียวเขาเอาไปหมดเลย
เจ้าเดียวหมดเลยนะ
มีมันมีเข้าอะไรนะสาม
สามแปดห้า
สาม สามแปดห้าสามห้าแปด
แล้วก็เจ็ดเจ็ดหกสามก็ไม่มีเลยใช่
เจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสาม
หมดจ้านี่ได้อยู่ใบหนึ่งเข้าหมดแล้วแต่เหลือแต่
ยังอยู่ อ๋อ
มีแต่มีแต่
เลขสองตัว
สามหกสาม
สามหกสามเก้าสาม
สาม
อืม เกลี้ยงเลยใช่ไหมฮะ
เกลี้ยงแล้วค่ะ
หมดแผงเลย
หมดแผงค่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะ
เหลืออะไรอื่นค่ะ
เหลืออันอื่นเนาะ ลอตเตอรี่ไม่ได้ไม่ใช่ลอตเตอรี่ซ้อนไว้วะเนาะ
ไม่มีค่ะ จะซ่อนทำไมคะมาขายแล้วคะ
<laughs> ซ่อน เออซ่อนไม่ได้แล้ว
ซ่อนไม่ได้
นึกว่าเก็บไว้
ไม่เก็บหรอกค่ะ
นะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะเลขหลักกิโลนะครับที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็ ดูครับ เสร็จแล้วก็ประชาชนก็ยังมาเยอะนะครับ ส่วนค้าขายก็มาเพียบนะครับ นะครับดูบรรยากาศ เนี่ยดูทางนี้ก็ดูทางนี้อีกทีหนึ่งนะครับลอตเตอรี่ก็เยอะ แปดห้าสามแปดห้าหมดเลยบ่ มีเหลือไหม
อะไรจ๊ะ
อ่า สามแปดห้าหมดเลยเกลี้ยง
เหลือเหลือแต่เหลือแต่สี่แปดห้าเอาไหมนี่
สี่แปดห้า
เหลือชุดเดียวอ่ะ
สามแปดห้ามี โอ้โหยังเหลือสามแปดห้าแสดงว่ามาใหม่ มาใหม่ยังเหลืออยู่เนาะ สามแปดห้า
โอ้
ไหน
สาม สามแปดห้าป่ะ
สามแปดห้า
มีสองครับ ก็มี
สามแปดห้ายังเหลือ
ห้าสามแปด
นี่หลังสามแปดห้าหมดแล้ว หมดแล้วนะครับสามแปดห้าลองทำดูเลขดังมาก ครับคุณผู้ชมครับ สังเกตดูรถ
ไปเอาคนใหม่ก็มาจากสารคาม
ครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูคุณพี่ที่ขี่จักรยานปั่นจักรยานมาจาก
อำเภอ ขุนหาญนะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ มาเป็นเขยบ้านตรึมนะคะแล้วก็เป็นคนบ้านตรึมไปเรียบร้อยเป็นเมืองขึ้นของตำบลตรึมของเราเรียบร้อยแล้วเมื่อยี่สิบปีที่แล้วค่ะ แปดก็เก้าแปดอีกแล้วค่ะเลขหลักกิโลอีกแล้วค่ะ เก้าแปดเก้าเก้าก็อย่าลืมนะคะ
ธรรมดา